สวัสดีทุกคนวันนี้เราจะมาพูดถึง Pleumjit Thinkaow มาเรียนรู้เล็กน้อยเกี่ยวกับประวัติและอาชีพของเขาในวอลเลย์บอล Pleumjit Thinkaow เกิดเมื่อวันที่ 9 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2526 ที่เมืองไชโยอ่างทอง จังหวัดไทยแลนเดีย เป็นนักวอลเลย์บอลชาวไทยคนสำคัญที่ได้รับการยอมรับจากความสามารถที่น่าประทับใจในสนามและอาชีพที่โดดเด่นในระดับนานาชาติ Thinkaow เริ่มเล่นวอลเลย์บอลตั้งแต่อายุยังน้อย และมีพรสวรรค์อย่างมากตั้งแต่ต้น เธอพัฒนาเกมของเธอตลอดหลายปีที่ผ่านมา และได้รับความสนใจอย่างรวดเร็วจากโค้ชทีมวอลเลย์บอลและผู้สรรหาบุคลากรทั้งในประเทศและต่างประเทศ เธอเคยเล่นในทีมวอลเลย์บอลต่อไปนี้ ฮวงฮี 2004 หวงเหิงประเทศจีน 2547 ออรัมแห่งรัสเซียตั้งแต่ปี 2548 ถึง 2549 เบนกิวคคิ บุคคลสำคัญของไทยบินแห่งเวียดนามตั้งแต่ปี 2549 ถึง 2550 เอเรกลีเบเลดิเย่แห่งตุรกีตั้งแต่ปี 2007 ถึง 2010 เฟเดอร์บราวแห่งประเทศไทยตั้งแต่ปี 2553 ถึง 2554 ฝูเจี้ยนซีเหมิงเปาของจีนตั้งแต่ปี 2010 ถึง 2012 ช้างแห่งประเทศไทยตั้งแต่พุทธศักราช 2554 ถึงพุทธศักราช 2555 ศาลฎีกานครศรีแห่งประเทศไทยพุทธศักราช 2554 ถึงพุทธศักราช 2556 อิกติซัตชีบากูชาวอาเซอร์ไบจานระหว่างปี 2012 ถึง 2014 ศาลฎีกาชลบุรีแห่งประเทศไทยตั้งแต่ปี 2556 ถึง 2557 บางกอกกลาสแห่งประเทศไทยตั้งแต่ปี 2557 ถึง 2561 สุดยอดชลบุรีแห่งประเทศไทยตั้งแต่ปี 2561 ถึง 2566 และตองทินถ้วยเบนจากเวียดนามในปี 2024 อาชีพการงานของเธอเริ่มต้นขึ้นเมื่อเธอเข้าร่วมทีมวอลเลย์บอลในประเทศไทย ซึ่งเธอมีบทบาทสำคัญในการแข่งขันระดับชาติและระดับนานาชาติหลายรายการด้วยความสามารถในการโจมตีการสกัดกั้นและการป้องกันเขามีส่วนสำคัญต่อความสำเร็จของทีมและได้รับการยกย่องจากผลงานของเขาในสนามในระดับทีมชาติ Pleumjit Thinkaow เป็นส่วนสำคัญของทีมชาติไทยมาหลายปีเขาเป็นตัวแทนประเทศของเขาในการแข่งขันที่สำคัญมากมายเธอได้รับรางวัลเหรียญทองในการแข่งขันชิงแชมป์เอเชียนคอนราชสีมาประจำปี 2556 เหรียญทองในการแข่งขันอันมาติเอเชียนคัพ 2555 และเหรียญทองในการแข่งขันกีฬาซีเกมที่สิงคโปร์ 2558 เธอมีชื่อเสียงในด้านความเก่งกาจและความสามารถในการปรับตัวเข้ากับบทบาทต่างๆภายในทีมไม่ว่าจะเป็นตัวบล็อกกลางตัวรุกหรือกองหลังนอกจากทักษะการเล่นวอลเลย์บอลแล้ว Thinkaow ยังได้รับความชื่นชมจากจรรยาบรรณในการทำงานทัศนคติเชิงบวกและความเป็นผู้นำทั้งในและนอกสนามเขาเป็นบุคคลที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับนักวอลเลย์บอลรุ่นเยาว์หลายคนในประเทศไทยและทั่วโลก Pleumjit Thinkaow ยังคงเป็นกำลังสำคัญในวงการวอลเลย์บอลระดับนานาชาติและยังคงเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่ได้รับการยอมรับและชื่นชมมากที่สุดในประเทศของเธอและในวงการวอลเลย์บอลระดับโลกนั่นสินะขอบคุณสำหรับการชมวิดีโอฉันขอให้คุณชอบแสดงความคิดเห็นและติดตามช่องแล้วพบกันใหม่